มันบ่มีกำลัง บัดนี้พอแต่กินนั่นตัวนี้ล่ะมา Reserve นี่ล่ะเข้ามาแล้วมันขามันก็เท้าได้มันก็ความรู้สึกมันก็ดีขึ้น
Reserve เนาะแม่ จ้ะ
ดีขึ้นอยู่
แล้วเห็นว่าแม่กินยาแล้วมันกินยารักษาโรคเนาะ
มัน
แล้วมันแสบท้องแม่นบ่
จ้า
แล้วก็
มัน มันแสบท้อง มันสิตรงหม้องสะดือนั่น หม้องสะดือมันสิเป็นออกร้อน
จ้ะ
เป็นออกร้อน เป็นคือจั่งหม้องลำไส้นั่นน่ะมันสิออกร้อนออกร้อน บัดนี้พอแต่กินตัวนี้นี่ มันก็ มันก็บ่เจ็บแล้ว มันบ่ออกร้อนแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ก็ออกร้อนบางครั้งแต่มันบ่คือเก่า แต่เก่านี่มันสิออกร้อนหลายอยู่เป็นแป๊บแป๊บ จนว่าไปถามหมอ เว้าให้ไอ้พยาบาลฟัง พยาบาล อั่น ไอ้ ไอ้ออกร้อนแป๊บแป๊บนี่เว้าไทยมันว่าจั่งใด เขาเลยว่าก็เว้าจั่งซี้ล่ะแม่ พยาบาลมันว่า พยาบาลเขาว่าก็เว้าจั่งซี้ล่ะ ออกร้อนแป๊บแป๊บนี่ล่ะ เพราะว่าแม่อยากเว้าจั่งซี้นะ แม่ว่าเว้า เว้าไทยบ่เป็น
อ่า แล้วลูก ๆ ว่าจั่งใด พอกินอันนี้แล้ว เลา เลาชมแม่ว่าจั่งใดแหน่
เขาก็ เขาก็บ่มาหัวซาดอก แต่เขาก็ถามว่ากินอาหารเสริมหยังแหน่ แม่ก็เลยว่ากินอันนี้ล่ะ Reserve นี่ล่ะ
จ้ะ Reserve เนาะจ้ะ
แนวดูดดูดของแม่นี่ล่ะ
จ้ะ
ก็เลยเว้าเขา เขาก็เลยบ่มาสนใจดอก
จ้ะ
เขาก็ว่า เพราะว่าแม่เป็นผู้สั่งเองกินเองเขาก็
จ้ะ กินแล้วเลา เลาชมแม่บ่ ลูก ๆ อะจ้ะ
กินแม่ก็ว่ามันมีแรงอยู่
จ้ะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะแม่
เออ